ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ใบงานที่ สามสิบห้า วิชาภาษาอังกฤษหลักของป สอง นะคะ เรื่อง My Room นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สิบแปด นะคะ หน้าที่ สิบแปด นะคะ อ่ะ เขาบอกว่า listen and color นะคะ ในข้อที่ ห้า listen แปลว่าฟัง and color และระบายสีนั่นเองนะคะ color ในที่นี้แปลว่าระบายสีนะลูก ถ้าเกิดเป็นคำนามเนี่ย color จะแปลว่าสีใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ คือก่อนที่นักเรียนจะทำได้เนี่ย หนูต้องฟัง ฟังคำศัพท์จากคุณครูนะคะ ฟังประโยคจากคุณครู เพราะว่าคุณครูสามารถเลือกได้ว่าคุณครูจะให้มีอุปกรณ์ไหนเนี่ยอยู่ในห้องไหนนะคะ ชิ้นส่วนอะไรอยู่ในห้องไหน ครูสามารถเลือกได้หมดเลย ครูอาจจะให้มีเตียงอยู่ในห้องน้ำอ่ะ อันนี้ก็คือหนูก็ต้องตั้งใจฟังครู ครูจะให้มีโต๊ะ โต๊ะเขียนหนังสืออยู่ในห้องครัว อ่ะ ครูก็สามารถสั่งได้ เพราะว่านักเรียนต้องตั้งใจฟังนะคะ อ่ะ โอเค มาดู number one kitchen kitchen ห้องครัวนะคะ คุณครูจะให้มี is yellow banana is yellow banana มีอะไรเอ่ย หนูต้องระบายสีให้ตรงกับสีที่คุณครูบอกนะคะ yellow bananas นะคะ อ่า หนูรู้นะว่า yellow สีอะไร banana คืออะไรนะคะ ต่อไป number two bathroom bathroom นะคะ คือห้องอาบน้ำ คุณครูจะให้สิ่งไหนอยู่ในห้องนี้ดีนะ อ่า is blue chairs is blue chairs blue สีอะไร chairs คืออะไรเอ่ย อ่า ให้หนูระบายสี หนูไม่ต้องวง วงที่ตัวอักษร A B หรือ C นะคะ ให้หนูระบายสีตามที่คุณครูบอกนะคะ ต้องสีเดียวกับที่คุณครูบอกนะ ห้ามสีตามใจชอบนะคะ ต้องสีที่คุณครูบอกนะคะลูก ต่อไป dining room dining room อยู่ในห้อง ห้องรับประทานอาหารอะไรดีนะ อ่า is green books is green books green green books book คืออะไรเอ่ย อ่า ต่อไป number four bedroom bedroom ห้องนอน คุณครูจะให้ Is pink notebooks. Is pink notebooks. Pink notebooks อ่าคำศัพท์คือเรียนไปแล้วนะ ที่คุณครูเลือกมาเนี่ยครูเลือกคำศัพท์ที่หนูได้เรียนรู้กันไปแล้วนะ ทุกคำเลยนะคะอ่าต่อไป number five, the last one นะคะ ข้อสุดท้าย living room. Living room ห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะ เลี้ยงอะไรดีอ่า is a red dog. Is a red dog. Red, red สีอะไรเอ่ย red dog เอ้ย sorry ไม่ใช่ a นะลูก ถ้า a คือเท่ากับหนึ่งตัว แต่อันนี้มีสองตัวอ่ะเอาใหม่ is red dogs เติม s ที่ dog นะคะ อ่า เข้าใจแล้วนะ หนูต้องทำตามที่คุณครูสั่งนะลูก ตั้งใจฟังกันให้ดีๆ ถ้าเกิดฟังไม่ทันสามารถกดย้อนหลังได้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ